โอเค
หลุดเหรอ
ใช่ไปไปตัดสายออกเอาสายออกเอาใช้บลูทูธ
ด้วย
Welcome to P U B G Mobile. It is showtime.
Let's head to
Hold House.
ลงสักตีเถอะปะ
Let's head to here.
ดูเฮีย
ก่อนนอน
We will be taking off soon. Be prepared.
น่าจะมีแน่นอนหนึ่งเต้
ดิ่งไปไหนเอ่ย แพนหรือเปล่าเนาะ
นี่มีมีคนโหลด
เอ้ยมีมี
ที่เจ๊กอะ
มีมีมี เออกระตุกกระตุกไอ้เหี้ยเลยวะ
Watch out!
ไม่ได้ว่ะไม่มีปืนดาดฟ้ามีปืนเลย
ในบ้านไม่มีเหรอ
ยิงไม่โดนวะ
ดาเราจะเปิด
ยิงยากมากเลยนะเวลามันลอยบนฟ้านะ
โอ้แปลว่าเราต้องลงไวมากนะเนี่ย เช็คมีไหมครับผม เตรียมขึ้นเลย
กำลังไป สวยเจ๊ก
ตีแปลว่าแพนได้เลยดูแล้วว่าตัวลงแยกเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มัน
เหมือนมันลงตัวเดียวนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
ผมนึกว่าลงเฝ้าเสา เนี่ย ในเลสโซนเนี่ย
มีคุณทำเลยนะ
ได้ครับผมประมาณคือสำทบเช็ค
ไม่ใช่
I need attachments. I need attachments.
เจ็บมาไหมคุณตาม
มีคูณสามเหลือนะ
เออแล้วอ่ะโอเคโอเคไป
ได้ ได้แล้วครับได้แล้ว
เขียวอยู่นี่
เอามาเอาท้องเลย
ดูเขาเขาแพนดีกว่า
ตั้งมาในตู้นะ
ไอ้เป้าซ้ำอยู่ในโกโกดังอะไรกันไป
กูดังเงี้ยเนี่ย
โกดังที่ผมลงกันอันมันสีฟ้า
มีโซนว่ะ
โอ้โหทำไมกระตุกจังวะ ที่เวลา
ตั้งตู้ซื้อของนะ
โอเคครับ
ที่เวลากล่องมันมีปัญหานี่ จี เอ็ม แก้ไวเหลือเกิน
เงินเงินนะ
อะไรอะไรที่เสียผลประโยชน์เดี๋ยวแก้ไวเหลือเกิน
ตักทุ่มเบี้ยไปกันได้ปะ
มีตัวมีตัวนะผมนี่นี่นี่
Watch out!
ไหนวะ ขึ้นเขาขวาได้ไหม
แจ็คไปอยู่ไหนไม่เห็นเลย
โอเคเจ๊กยื้อไว้แป๊บผมขึ้นเขาขวา
ผมอยู่บนเขา
Help!
โอ้เรียบร้อย
เฮียเลสโซนลงที่ผมด้วย
เดี๋ยวไปช่วยไปช่วยไปช่วย
ช่วยแจ็คก่อนช่วยแจ็คก่อนนะ
ตรงไหนวะอย่าไปตรงนี้ดิ
Marked a location.
ช่วยแจ็คก่อน
โอเคไป
เนี่ย
ในบ้าน
บนเขามีไหม
ในบ้าน
โอเค
สวย
หมดฮะ
เดี๋ยว ถูกไหม
นี่อย่าปาเน็ต
เดี๋ยวไปหาคุณเต้
ปาเน็ตไม่เข้าไม่เข้าไม่โดนแม่งเฉยเลย
สวยจัดเลยแจ็คก่อนเอามีอีกมีแจ็คก่อนอีก
เดี๋ยวโซนเบิ้ลปะ
ไม่มีใครเอาคูณสามใช่ไหม
อ่าได้แล้วครับผม
ไม่ไม่ไม่
จะทิ้ง เมื่อกี้สลับไปแบริวแบริวติดคูณหกอยู่ไม่ไม่ปรับสโคป
Thank you.
<laughs> เต็มจอ ไม่มีคูณหกเหลืออันหนึ่งแถวป่ะ
ล็อกจังหวัดครับ
ไม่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 
เอาเลยได้ได้ ได้คูณสามแล้ว
เดี๋ยวได้กันปะ
กินผลไม้ก่อน
เมื่อกี้ดูในเพจแล้วใช่ไหม
มีท้ายโฟเหรอ
I got supplies.
โอ้ยเฮียอะไรวะเนี่ย แม่งระเบิดลงแล้วแต่
หลบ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 
หาหาหาที่หาที่แอบมันก่อน
แอบแอบ
มีไทม์โฟเหลือนะใครเอาบ้าง
นี่นี่ก็
อ่า
I got supplies.
เหลือนะ
เอาครับ
เอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวไปเอาไปเอามาไปเลย
เอาเอาเก็บไป
นี่กูเต้มาเอามาเอาในบ้านมาเอามาเอาในบ้าน
มาไปเลย
I got supplies.
นี่บ้านผมก็มีเจ๊ก
โอเคเดี๋ยวซื้อ
เก็บไว้ก่อนผมยัง
ซื้อปลายซื้อปลายปืนก่อน
ในบัตร
เดี๋ยวรอเลสโซนก่อนนะ
ถือสกาอยู่ ก็เก็บไว้ก่อน
ไม่คูณหกเยอะจังวะ
เหี้ยลงซ้อนมา สามรอบเลยแม่ง
บ้านไหนนะเกม บ้านน้ำเหรอ
บ้านนี่เจ๊กมานี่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 นี่
Marked a location.
มีแต่รถ เหี้ยนี่ป่ะเจ็บไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เล่นเขาเก็บการ์ดไหม
ไปไป
ไป มีบักกี้อยู่
ด้วย
มาคุณเอ
ครับผม
เจ๊กมีรถใช่ไหม
มีมีอยู่มี buggy อยู่
อืม
โอเคโอเค
บนปล่องมี airdrop ลงว่ะ
เช็คตรงนี้ก่อน
มีคนเปิดของแล้ว
ไปดูบ้านชุบหลังหน่อยดีกว่า
เช็คเรียงก่อน
อ่าไหนไหนมีบอทไอ้ยคนเรียกบอทไอ้ยคนเรียกแล้ว
เฮ้ย ผมจอดบ้านข้างหน้านะ
ได้ได้ เฮ้ยชิบ้านแล้วชิบ้านแล้ว
ไปบนเขาบนเขามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
เขาไหนนะ
เกือบไป ปั๊มยาเลยผมเลยดิ
Help!
อ่ะสวย
โอ้ยหลัง กินหลังกินหลังกิน
Watch out! Watch out!
หลังกินนู้นคุณเต้หลังกินเนาะอ๋อแจ็คแจ็คแจ็คเลยไม่ใช่คุณเต้
อืมพี่น่าออกไปเลย
Help!
โอ้โหไอ้เหี้ยผมแพ้วะเจ๊กต้องถอยละ
แจ็คไปชุบไปไปไปชุบเสาก่อนก็ได้
เนี่ยถอยแล้วเนี่ย
ไปได้เปล่าไม่รู้
มีรถไหม
เอาทำกูเลยไอ้เหี้ยไม่ทำวะ
เดี๋ยวนะจำตำแหน่งได้อยู่แต่ผมจะลองมาร์คฟ้านี่แหละ
โอ้ไม่น่าถึงอ่ะไกลเกิน
Awesome.
นี่กระตุกไอ้เหี้ย
โอ้ เจ็บมันไม่ทำอ่ะ
โอ้โอ้
มันมันไม่ทำ
ไม่ มันหาดิไม่มีสโมกด้วยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอแป๊บนึงมันเดินมาละ
I'm recalling a teammate. Thanks.
โอเคซ้ำแล้ว
I'm recalling a teammate.
อ่ะ
ลงตัวนี้บ้านบ้านตัวนี้ยังไม่
ลงเดี๋ยวผม
ถึงแบบเออเออ
เปิดนะ มาลงตัวนี้สักคนนึงก็ได้นะตัวนี้ยังไม่เปิดบ้าน
Thanks.
ลงไหนดี
นั่นลงนี่ก็ได้คนหนึ่ง
เอาเร็ว
ลงตามอย่าง
ผมลงแผน
ลงเพนดีกว่า
วงหนีแล้วนะ
โอเค
พร้อมแล้วบอกนะ รถจอดอยู่นี่ละ
คงไปหามันอ่ะ
หาคอมแป๊บหาคอมแป๊บ
ตรงนี้เขาพาหมดแล้วคุณเต้
ฟาร์มเลย ฟาร์มแล้ว
นี่มี มียาน้ำอยู่ข้างในเนี่ย บ้านเนี่ยอยู่ชั้นล่าง เกาะสองข้างบนมีนะ
ได้แล้วก็สอง
ต้องไปเอาที่
วงไป
ชั้นล่างมี
เดิมใช่ไหม
ชั้นล่างชั้นล่างมียาน้ำเอาไหม
น่าจะอย่างนั้น
เดี๋ยวไม่เอา
ตรงนี้ฟาร์มเกลี้ยงกันเลยคุณเต้
มีใครไปกับผมไหมเนี่ย
เอาไว้
เดี๋ยวผมไปเล่นนู่นเลยเดี๋ยวพวก
อืมผมไปผมไป
ไปเดี๋ยวไปแคปการ์ดก็ได้ไหม ไปกอนฮัทไหมกอนฮัท
ว่าจะไปเป็นที่ศพแหละ
เล่นกอนฮัทโซนเนี้ยหรือว่าโซนเนี้ย โซนมันมีบ้านเล่นก็จะระวังง่ายหน่อย
เอาได้ละ เออ เออได้
ที่เดิมยังอยู่อ่ะ ไปคุณเต้
อุ้ยหลังก็มีว่ะ
เล่นผมแล้วเนี่ย
เจ็ค เจ็ค จริงๆเดี๋ยวเจ็คปั๊มยาเต็เข้าวงความเจ็คเดี๋ยว
ใต้เนินก่อน
หน้าพี่เหรอ
เหมือนหัวนะเหมือนหัวนี่เข็ม
โอ้ยาน้อยมาก
นี่เอาแบ่งแบ่งแบ่งยาใหญ่ให้ก้อนหนึ่งอ่ะ
กินยาด้วย
มามามา
มันจะเข้าวงเลยอะ เข้าวงกันนะ
สวย
Awesome.
จากหน้าวงอ่ะ
Awesome.
โอ้ย
อ่ะ
ควายยิงมาวะ ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่เขานี่เดี๋ยวเข้าขวานี่
อยู่
เอ้า
ก็เลยนะ
ในวงอยู่
โอ้
ตรงนี้ก็เลย
มันไปไม่ได้ในวง
โอ้โหเกือบไปพี่ ตรงนู้นมีคนเดินอยู่นะนู่นขวานะ
Watch out!
ไม่ไม่ตัวนั้นนะยิงผมไปเลย
เดินมาหาเราอ่ะ
เจ๊
เออ
Thank you.
เกิดว่ะ
แต่ผมเข้าปั๊มปั๊มยาวกันนะ เอาคุณนกมาพี่นี่เอาคุณนก
ได้เลยได้เลยได้เลย
วิ่งลงอยู่เอาเลย
ตัวที่ตัวที่ยิงเราเมื่อกี้อยู่บ้านไหนวะ
น่าจะบ้านเหลืองแล้วมาบ้านเหลืองแล้ว เนี่ยบ้านเหลืองนั่น
บ้านสองชั้นเนี่ยไอ้บ้านบ้านเลยไอ้ข้างบนเห็นบนนี้บ้าน
เนี่ย
Watch out!
เห็นบ้านนี้ไหม
ใช่
Marked a location.
เนี่ยบ้านเหลืองเนี่ย
รู้ห้องไหมถ้ารู้ห้องผมมีเนตอยู่ลูกนึง
ผมสมุขาวงมัน
เสียงได้ยิน
เนินนี้
Watch out!
เสียงมา
ก็มีนะพี่เนินนี้ก็มี
ได้ยินเสียงมาทางบ้าน
ไอ้เหี้ยสมมติละ
อ๋อบ้านฟ้าบ้านฟ้าเสียงอยู่บ้านฟ้าบ้านฟ้าสองชั้น
เนี่ยอยู่นี่มีอยู่นี่มีรอยเท้าขึ้นรอยเท้าขึ้นบ้านเหนือก็มี
Marked a location.
มีรอยเท้าขึ้น รวมบ้านเหลืองมีนะบ้านนี้บ้าน
ไฟฟ้าสองชั้นใช่ไหม
บ้านนี้บ้านนี้มีบ้านนี้มี
Watch out!
เหลืองก็มีฟ้าก็มี
ว่าผมมีวะ
บันไดแน่เลยวะ
โอ้ย มาอีกตัวหนึ่งแล้วมาอีกตัวหนึ่งข้างนอกมาอีกตัวหนึ่ง สวย
Awesome.
คุณคือผู้โชคดี แป๊บนึงนะมัน
ห้าม
มี
Watch out!
reload reload ตายแน่ๆเมื่อกี้แม่งมารู้เลยว่ามึงมา
หลังหิน
Thank you.
แน่
โอ้หน้าผมไม่อยู่โอ้ หลังบ้านเหลือง
Watch out!
ล็อกอยู่เนี่ย โอ้
ๆมี ยู เอ็ม พี ไหมเนี่ย
เจมส์ระวังซ้ายนะซ้ายยิงมา
Marked a location.
โอ้โหจับนะ
Help! Watch out!
โอ้ย โอ้โห
เดี๋ยวนะ เนินวะ
ราคาตึกเหลือง
โอ้โหสวย อ๋อโดนลัดอ๋อหัว สวย
อะไรอะอะไรอะ อ้าวมาไม่ได้คำคำคำช่วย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 
คน
เหลือตัวเดียว
อืม
ท้อแท้ว่ะ
ก็ได้อยู่ฝั่งซ้ายหรือเปล่าเขาอยู่
ดู
Thank you.
แบบซ้ายในวงหรือเปล่าตัวที่อยู่บ้านผมอ่ะมันนอกวงอ่ะ
ไม่รู้ว่า พร้อมยังพร้อมจะมีกันยัง
เอาละ เนี่ยแจ่มตัวนี้ตัวใส่นะ ล็อกไป
Marked an enemy's death crate.
มันมันมันใช่ใช่ใช่
ไปหรือเปล่าวะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นี่จะยิง ตายเลยตัวนี้ตายเลย
บ้านน่าสงสัยนะ
อืม
โอ้มามีใครมีสมองไหม
ไม่มีอ่ะ มาผมพีชีพไหม
ไม่ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดินให้เดี๋ยวเดินให้ล็อกเลยล็อกประตูหรือหน้าต่างก็ได้หลังคา
เดินเพราะมันเลย
หลังคาคนหนึ่งหน้าต่างคนหนึ่ง
หลังกำแพง ยิงกดไปเลยแจ็คยิงกดไปเลย
โอเค สวยไม่ต้องยัดระเบิดครับผม
มาซะ เฮ้ยเฮ้ย
Victory belongs to us.
โอ้ถ้าแจ็คไม่ถอยไปชุบเกมทั้งตีอ่ะ
We are number one.
จับสวยครับ
ไอเกมนี้ก็ไม่น่าไม่น่ากินไก่อะพูดถึง
แล้วแต่ timing อ่ะ
ไปพักก่อน
พักเลยครับผม
เดือดแท้วะ เจอกัน
เกมสุดท้ายไม่เอาเกมสุดท้ายอันนี้ไงไอ้วันสุดท้ายไง